สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจค่ะเป็นเรื่องของมีคนอยู่คนหนึ่งค่ะเขาก็มาโพสต์ถามในกลุ่มนะคะเนื่องจากว่าเขามีแบงค์ยี่สิบอยู่หนึ่งใบซึ่งแบงค์นี้เป็นแบงค์แบบแบบเก่าแหละแต่ว่าไม่ได้ขาดนะคะแต่ว่าที่แบงค์เนี่ยมีลักษณะของการติดสกอตเทปไว้ซึ่งตัวของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้มาจากการทอนเงินอีกทีนึงทีนี้เขานำเงินนี้ไปที่ร้านสะดวกซื้อแต่ว่าร้านเนี่ยไม่รับค่ะเลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์อย่างมากค่ะสำหรับเรื่องนี้
เรียกว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์ภาพเป็นเรื่องราวนะคะลงใน Facebook พวกเราคือผู้บริโภคค่ะโดยเป็นภาพของธนบัตรใบละยี่สิบบาทก็คือแบงค์ยี่สิบนั่นแหละแต่ว่าเป็นแบงค์ยี่สิบแบบสภาพที่เก่าก็คือมีรอยแปะเทปใสพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าแบงค์แบบนี้เก่ามากไปไหมคะร้านสะดวกซื้อพนักงานบอกว่าไม่รับค่ะเอาไปให้ลูกค้าคนต่อไปไม่มีใครรับเขาบอกว่าการรับเงินขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานเลยหาแบงค์อื่นจ่ายไปค่ะซึ่งแบงค์แบงค์นี้ไม่ได้ขาดนะคะแต่ว่ามีคนเอาสกอตเทปมาแปะไว้อาจจะกลัวว่ามันจะขาดค่ะเราก็ได้มาจากการทอนหลายๆใบเหมือนกันหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะงานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยบางคนเนี่ยก็บอกว่าจะเก่าหรือใหม่ก็ใช้ได้ตามกฎหมายถ้าเกิดว่าไม่ได้ชำรุดแต่ถ้าเกิดว่าร้านค้าร้านไหนไม่รับก็คืนของไม่ต้องซื้อคนที่ไม่รับเนี่ยผิดกฎหมายนะเพราะว่ายังเป็นแบงค์ที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะขณะที่บางส่วนค่ะก็บอกว่าที่เขาไม่รับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าติดสกอตเทปมากกว่านอกจากนี้นะคะยังมีคนบอกว่าธนาคารเนี่ยยังไม่รับเลยค่ะ